สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มทั้งสองป้าเม้าสบายดี ยามเที่ยง ออกมาเฮือนป้าดำเนาะมาเฮ็ดกับข้าวให้ เบากัปตันเบาที่ลุงเพียง ค้นเขามัดเขาค้นเขา อันนี้เป็นปลาที่ล้างสะอาดแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วก็ขันสมเนาะ ปลาช่อนพี่น้องเฮ็ดครั้งแรก ครั้งแรกแล้วก็เอาน้ำร้อนๆลวกเนาะน้ำร้อนลวก น้ำร้อนเดือดๆที่ปรุงลงมา แล้วก็ลวกเนาะ ให้เนื้อมันหมาดมันสุก เอาสีน้ำน้ำเนี่ยเพราะว่าสดน้ำ นี่ ก็จะเป็นเนื้อหดๆแบบนี้ โอ้โหมันจะน่ากินนะเนี่ย บัดนี้ก็สิไปปรุงรสเนาะ ปรุงรสก็จะใส่ข้าวคั่ว ผงนัว แล้วก็ พริกป่น พริกป่น ปรุงรสให้เรียบร้อยก่อน มันเห็ดน้อยเนาะก็เลยเห็นน้ำซีลุยๆแน่ ลาบ เขาเอิ้นว่าสดเด้พี่น้องสดเด้ สดเนาะ วันนี้เหลือแต่ใส่ชิมรสชาติแล้วก็ใส่ ใส่หอมเนาะข้างนอกหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ ก็สิเฮ็ดบ่หลายนะเวลาบ่หลายประมาออกมา สาแน่เนาะ มื้อนี้ เพิ่มสิมาเช้าจ่อยผัดข้าวเมื่อนะ ข้าวเมื่อเอาเท่าเอาหยังให้ป้าเม้า ก็เลยสาแน่ หอมก็สิหั่นหยาบๆมีแต่พวกผู้บ่าวเนาะแขวดีอยู่ดอก แขวบ่ดีแน่ก็สิลุงเพียง <laughs> อัน เป็นครั้งแรกที่ที่เฮ็ดเด้อนี่ลาบสดปลาคอ ลาบสดปลาช่อน โอ้โห เปรี้ยวถึงใจ อร่อยมากไม่ต้องห่วง ป้าเมากำลังอุ่นป่น เอาออกมาจากตู้เย็น <laughs> อุ่นใส่กะละมังเลย โอ้โห อืมเนื้อปลาขาวๆพี่น้อง เนื้อปลาช่อนขาวๆซุยๆอืม น่ากินจังเลย เสร็จแล้วแต่งผ้าข้าว มามาจ้ากินข้าวนำกันเด้อ
เก้าสามสิบ
สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อเนาะ
ลุงที่เจ้าขึ้นนางห่างแท้
เกี่ยวกับเขา
กินข้าวกับหยังก่อนนะ
สดน้ำหลายๆเด้อเฮ้ย
ลาบร้อยปลาขอมบ่คัก
รับซอยประขอคักๆว่าซั่น
เดี๋ยวเถียงนำกันเด้อ
เออสาเหตุนี่นะ
เองนี่แหละเหตุ เองไปเปิดบ่เห็นแต่ป่นโอ้ยบ่มีแห้งแล้วว่าพวก
เออ
จากปะหาไม้เด้อกล้วยเพื่อจะกิน
ป่นก็แซ่บ ป่นปลาดุกมัน
ก็แซ่บอยู่มันหักอย่างเดียว สองอย่างยังไข่ว่ะ
คนปลาดุกก็สุดยอดทหารใด
สุดยอดเอง
มักถั่วก็มีนะฮะมักแตงก็มี พักขึ้นมาน้อยแท้ พ่อบ่จ้ะ
บ่น้อยดอกเต็มจานจนพูนอยู่
เออ
เนื้อกิน
ป่นกระแซบและกินกับผักสุดยอดและเฮา
ยอดและผล
ผัดพูนาตีบ่มักผักอีก โอ้ยังว่า เนี่ย
พักบ่มักพัก
นั่นเด้
เอ
โอ้ย
อจ้าบ่มักพักเนาะ
ไปสิกินคือเฮาเฮาลูกห้วย
กินมีผักเนาะ
แซ่บและเฮา
เออกินบ่มีพักก็ได้ขาดเนาะ
ต้นไม้นี่อยู่ว่าประจำ
ต้นไม้ขนาดนั้นเลย
ต้นไม้อ้อยหมูเหม็นนะบ่
เจ้าคือว่า
ประจำแล้วก็กินแล้วก็ ก็กินแล้ว
เพิ่นแซ่บกับปลากับปู
จำปา หำเฮ็ดแบบนี้ก้อยก็คักได้เอื้อยเบิ่งเนื้อมัน
คักคัก
คันรถตะปัดเข้าห้วยว่าก้อย
มันมีกระดูกมันหย่ำกรอบกรอบกรอบดี
เฮ้ย ส้มมะกรูดซะมาสุดยอดแต่ไปจวบจวบ
โอ้ยผมไป
ปลาปลาปูนะเนี่ยว่าถ้าลอกกาบมันออกนะ
เออเอ็งลอกออกคักคัก
ลอกกาบมันออกมันจะบ่เหม็นขั้นปูขั้นปลาขาดสุดยอดมาส่งกับบักนาว
โอ้
ก้อยกุ้งก้อยซิ่วขาดแท้ๆจังหวะ
อันผักยัง ก็หน้า แกจะตัดดอก
ข้าวอีตาก็ยังขาดข้าวไปเห็ด
ก็ไปที่หัวเจ้าเหมือน
เอ้ยสิเก็บเมื่อเบิดละบ่เฮ้ย
โอ้ยมันเดือดห่วงไปเลยนะ
อืม
เอ็งเก็บเมียดเลยนะ
เอ็งสิแบ่งเอาเมื่อจักหน่อย
แบ่งเอาโลก
เผื่อมีแนวอยากขัน
ใส่อันตั้มมะฮุงมาเฮ็ดกับขาคือกัน
เขากินแม่เฮ้ย
ไปใช้บนหน่วยไว้ชมพู่
นะเฮาขันป้าถูกจวกจั่วคักแต่
โอ้ย ย่างก็พอได้เดี๋ยวไปเก็บปีแข่งบ่
เห็นเดี๋ยวมันมาโลดว่าย่ำแดงผมจะกิน
เฒ่าเลยเป็นไปแล้วนะโฮ้ย
เออไปเรียกเงี้ยพี่เหลือพี่ละนะ
ย่ำเศร้ามันเมื่อยซื้อไปเมื่อยซื้อ
โอ้ย
เรียกทำได้ทำหนึ่งเอามา
มันจะไปยังไง
สบายดีจ้าป้าดาม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เขาอะนะ
ด้วย
เขาฮะ
จนปั่นมาได้
มันเป็นอย่าง
ฮุบกินเลย
ครับผมจึง
บ่แม่นข้าวเย็นบ่
เขาเย็นอยู่เขาห่อนก็ได้มี
ฮุบกินเลยฮุบกินเลย
ติ๊บนี่เด้สาลุงที
มันเป็นที่ช้างเขาเนี่ยเนาะ
เบิด
เขาอยากได้น้องเขาได้
บ่ดำบ่ บ่ดำบ่
เขาบ่ได้ตากบอกตากพ้นจ้ะ
น้องเป็นนี่แหละ
อืม
ปลาให้มันตากพ้นเนี่ยเป็นอะไรมันจัง
เฮ้ยเขาเจ้ามีวิธีหนึ่งได้ หนึ่งสำหนึ่งแล้วออกไปล้างยางมันออกแล้วมาหนึ่งใหม่
มันยางมันน้อยแหละมันจะบ่เหนียว
บ่ คักว่าฉันข้าวเหนียวคัก ยางยางยางอันนั้นมันหันเด้เฮ้ยมันบ่แม่นยางเหนียวได้ ยางมันเฮ็ดให้ซื่อน่ะล้างมันออก
ชื่อเนี่ย
อืม
ชื่อได้พัดมือหนึ่งพัด
เขา
เขา
มัน
ชื่ออยู่เบิดปีเขาคุณ
เจ้ามีสูตร
เขาลุงท้าโลด
โอ้ย
แซ่บเนาะ
มีเขาซื้อมีแต่เขาแซ่บ
อืม
<laughs> เขาลุงท้าน่ะแซ่บอีหลีแหละ
บ่แซ่บมันได้เป็นสีบ้าให้เย็น
<laughs> สุดยอด
หนึ่งเลย ที่กินละหนึ่งแล้วใส่กระติกก็
กินข้าวห่อนตลอด
อืม
เฮ้ย เราไปจอบโอ้ยเราบางคุงเขาไม่ได้สิสุกได้เมื่อยแต่จอบเรา
จอบมาหุงนะบ่ได้ว่า
เอ็งเลยจะกลัว
จอบจอบ
ไป
จอบมันจุก
ลุงเพียงไง
จอบมังคุมอยู่ไทย
นี่นี่แหละในแจนี่บ่มบังคุงไว้
จะไปเอาจะไปเอาไห้
ตะปง
อืมแต่ผมเอาไห้นะว่า
เห็นช่อง
ตะป่งใช่นะ
บอกต่อยเอาช่องมา
ป่งใช่เฮ้ย
นักว่ะ
หัวนางกองเลย
เออชื่อละป่งบ่
อืม
ดินที่แม่ปลูกกับบวมถิ่ม
เออ
อืมดูว่ามันบ่คูณ
เห็ดแนวใดมันจังสิบ่บวม
คูณพุ่นละ มีเงินคูณมันจะบวมจะบ่บวม
มีแต่ทั่วเราบ่เห็นกินมันก็มันสุกมาทำไมทั่วเหมือนเอาไปกิน ไปกินใส่ผู้เจ้า
พระเจ้าบ่ให้บ่
ของบ่แม่นของข่อยว่ะ
เออเพิ่นท่วงนะยากว่าซะเถาะ
ของเจ้า อยากให้ว่าจะท่วง มาต่อยเอาแม่ว่าซั่นเห็นมันสุกแล้วต่อยโลดในเฮือนเขาบ่อยากว่าซั่น
เออ มีแล้วบ่อยากได้
สุกตัวได้หน่วย
มะเขือคืนน่ะอยู่เฮือนเท่าอบเฮ้ยหลายเครือคืนกอบซ้ำ เด้ตัวเองเอามาน่ะ
เท่ากับงามงามนั่น
นั่นแหละพอดี
จ่อยเอามาหายมื้อเช้านี่
เธอเอามือให้เฮาคือกัน
อืม มันปลามื้อนี้นะช่องกระตาแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวสิแบ่งมะเขือคืนเมื่ออยู่
กระตาหนึ่งนั่นรอบหนึ่ง เอาก็งาม
โตมีบ่มะเขือคืนแถวนี้
บ่มี
เออบ่มีเองสิไปเอาใหม่ซะอยู่เฮือนเท่าอบสิเมื่อแหวเอา
เอาเมื่อให้อีแหนมแน่
เออสิเอาเมื่อเผื่อกันดอก
บ่เจาะอันผัดจอยนั่น
ต้องบอกจะลงให้หน้านั่น มันบอกให้เจ้าซื้อ
เอาเท่าเมื่อให้อี
เท่านะ
กระตาไปให้มันได้เด้อ
แหนมแน่ให้เจ้าแน่
อืม แม่น
มันไปประกาศบอก
ให้หลายคนเพิ่นว่า
อาม่าเนี่ยกระตา
มันหลายเนาะมันเอาง่ายมันหลาย
เขาว่าเจ้าบอก
เพิ่นว่าย่างลงไปนั่น้
เขาบังคับบอกคอยว่าจะบอกโอ ยบ่บังคับแกะคักเลยเนาะ
จนเตะเท่าน่ะย่างไปน่ะมัน มันผ่านแข้งผ่านขาเพิ่นมันหลายมันเท่าเก่าเพิ่นน่ะ
อืม
ไปจะได้บอกว่าท่าน
จะไปอยู่ไสนะ
จะว่า จะบอกว่าแม่บังคับไป บอกผมกลับไปหาว่าไอ้ เพิ่นก็ไปกับตาตัวเองจริงไปแล้วมันเมียมันบอก เอามาเนี่ยตา
คลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวป้าเมาก็สิเข้าไปกินนำก่อน
อืมมาเลย
เดี๋ยวเบิดปลาได้ของแสบ
มักบัวน่ะมีแล้วถามนะบัวนั้นยังมีอยู่นะตอนนั้น
เบิร์ดเลย
อืม
มันสิเบิร์ดละมา
บางทีเจ้าคือกินข้างงานแท้
แม่นแล้วจะอิ่มแล้วบ่ฮะ
บ่
โอ้ที่ชมก่อนนี่นั่นแล้ว
กินสม
โอ้ย
นานหิว
โอ้ยที่ชมก็ได้ลูก
ไปแต่บักลายเลย
แม่นขึ้นมาแล้วหิว
โอ้ยห้าวกับสัตว์
พระนวลส่งก่อน
ข้าวบ่
ห้าวกับสัตว์เต็มอิ่มมาสมนะ
บางทีมาหมัดข้าวซอยบอกกับ
คือว่าเลย ที่จบมันผัดแซ่บนะ
จงมันทำแซ่บเลย
ผมก็เขาแค่
ที่จบก่อนเขา
แซ่บ
แบบกินข้าวพุ่น
พอใหญ่ภาพกินอ่ะชมก่อนเขา
อันเว้าอัน
ของหลายก็
เว้าพะโล้สาวจอย บ่มีบ่บ่ได้เฮ็ดมันคือบ่ไปค้นเขาน้ำบ่าวกับซะเฮ้ยใครกูอยู่ซื่อๆเอ็งพักผ่อนก่อนเฮ้ยมื้อนี้เพิ่นว่ามื้ออื่นเอ็งสิไปอันรับจ้างเพิ่นว่า
อืม
รับจ้างผู้ใดน้อลืมแล้วเพิ่นว่า
รับจ้างอันกระหลอกเด้
โอ้
บารี่ว่าเขากระหลอกถูกจ้างอืม
อืม เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสัมพ่อเพิ่นว่าหน้าแม่วาดแม่วาด
รับจ้างกระหลอก
เออ
ประวัตินะ
เออพอกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีมีความสุขเด้อบ๊ายบาย
ดี